ในฐานะพิธีกรแล้วเราก็ร้องเพลงดีเหมือนกัน จะเป็นหนแรกที่นางเอกร้องกับแจ็ค
จริงหรือเปล่า
ถ้าจะร้องเพลงอะไรดีแจ็ค
ถ้ามองน้องเนี่ย จะเอาคนนี้
เฮ้ยเพลงอะไร
มีอะเพลงเนี้ย
เนื้อเพลงมันเป็นอันนี้แต่ชื่อเพลงคือชอบแบบนี้
อ๋อชอบแบบนี้เลยเอามาฟังพิมพ์กับแจ็คนะครับชอบแบบนี้ครับ
ใช่
เวลา ที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมา ใจมันสั่นยังไงไม่รู้ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด
เธอโอ้เธอเธอรู้ไหมใจฉันไหวหวั่น เวลาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวาย ตอนที่เธอสบตาฉันก็แทบจะบ้าตายรู้ไหมฉันจะละลาย แล้วชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้
จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Ooh baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคนก็ไม่มีใครมาเข้าตาแค่อยากจะบอกกับเธอให้รู้ไว้ว่าเธอมีความพิเศษที่อยู่บนความธรรมดาไม่ว่าจะเป็นแววตารอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะเพราะเธอไม่เคยเหมือนใครเป็นแบบของเธอโดยเฉพาะคนอื่นจะเป็นยังไงฉันเองก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือฉันรักเธอเพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะน้องพิมพ์
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้
จริงหรือเปล่า
Oh baby
จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้
จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ Oh baby ก็รักที่เป็นแบบเธอ
ว้าว ว้าวน่ารักแล้ว
ยืนไปยืนใกล้น้อง
แต่ว่าเนื้อมันจำยากนะมีวิธีการจำเนื้อไหม
ฮะ จำไม่ยากหรอกครับคุณลง
ถ้าผู้หญิงจะร้อง
ผู้หญิงเนี่ยเวลาเพลงนี้นะเตือนไปเลยก็คือเขาจะชอบเขาจะชอบ
ชอบคำว่าขึ้นว่าคำว่าชอบ
คือว่าชอบ
ชอบแบบนี้ชอบงานแบบนี้ชอบแบบนี้แต่ผู้ชายไง
จะเอาอย่างเดียวเลย
จะเอาอย่างนี้
จะเอาแบบนี้จะเอา
แล้วทำไมต้องทำหน้าหล่ออะไรขนาดนั้นเวลาร้องเพลง
อารมณ์เพลงครับต้องถามแม่ตั๊กเลยส่งอารมณ์ให้ผู้หญิงต้องแบบ
อ๋อ ใช่แล้วทำไมก่อนร้องเพลงเนี่ยเมื่อกี้ที่โต๊ะในห้องพัก
ครับ
ทำไมแปรงสีฟันยาสีฟันน้ำยาบ้วนปาก ลูกอมอะไรเต็มไปหมด
รู้ว่าต้องร้องเพลงไง
สำคัญนะ
รู้ต้องร้องเพลงคู่กับพีมไง
โอ
สำคัญมากนะกลิ่นปากนี่สำคัญมากนะ
้ นี่ นานๆจะเห็นวางอยู่ที่โต๊ะเต็มเลย
แปรงฟันเพราะว่าเดี๋ยวต้องร้องเพลงคู่กับพีมเขารู้ตัว
เหรอ
เดี๋ยวนี้มาแนวแบบเดิน
สกปรกไม่ได้แต่อย่าเป็นตลกสกปรก
สกปรกไปได้
แจ็คเป็นไงแจ็คร้องเพลงเป็นไงพีม
เพราะมากค่ะเหนือสิ่งอื่นใดคือตาหวานมากโหร้องแบบ
นี
เอาจริงๆเพราะเมื่อกี้เราเห็นแบบพิมพ์ยังต้องแอบหลบ
่
โอ้ยแบบโอ้ย
เลยอ่ะไอ้นี่เขาเล่นส่งสายตาแบบโอ้โห
ส่งสายตาแบบ
อารมณ์เหมือนจะเอาแบบนี้ก็ให้ก็เอานะเฮ้ยมันร้องอะไรนะเนื้อจะเอาแบบนี้
จะเอาที่เป็นแบบนี้
ไม่แก้ด้วยนะ
แก้ทำไมอ่ะ
เอาอย่างนี้
ปิดกล้องยังละครที่เล่นกับน้อง
ปิดแล้ว
กำลังเข้มข้นเลยตอนนี้กำลังเข้มข้นเลย
on air อยู่
เขาไม่เข้าใจคำถามเหรอ
ปิดกล้องหรือยังอ่ะ
บอกกำลังเข้มข้น
ไม่ใช่มันปิดไปนานแล้วมันกำลังฉายอยู่
ใช่
กำลังเข้มข้น
on air อยู่ค่ะ on air
กำลังฉายใช้คำว่าฉายด้วย
กำลังออน อยู่
on air on air อยู่
กำลังใช้อยู่
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับพริมขาพริมฝากผลงานกับแฟนๆช่อง 3 หน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับเรื่องสะใภ้เจ้าสัวนะคะค่ะก็ตอนนี้มาถึงเกือบโค้งสุดท้ายแล้วค่ะก็รับรองว่ามันปะทะกับเจ้าสัวนี่ก็คือมันต้องมารอดูว่าตอนจบเนี่ยเขาจะยอมรับตัวฟ้าใสได้ยังไงนะคะแล้วก็สำหรับปีนี้นะคะมีอีก2เรื่องละครของพิมก็มีเกมปรารถนากับสร้อยสบันงาด้วยค่ะ
พี่ลง
อ๋อฝากสะใภ้เจ้า
ฝาก
ไม่ปิดเดี๋ยวปิดรายการเลยนะ
ครับ ขอบคุณน้องพิมพ์ก่อน
อ้าวต้องขอบคุณแล้วก่อน
นึกว่าให้ฝากงานดีใจนะเนี่ยดีใจนะเนี่ย
ขอบ ฝากน้องคนนี้ไว้ด้วยอีกหนึ่งนะครับหนึ่งคนนะครับผล
น้องพริม
ขอบคุณค่ะ
งานดีๆจะออกมาเรื่อยๆทางช่อง 3 แห่งนี้ครับกับน้องพริมพระริมานะครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังนะคร
ค่ะ ยินดีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมา
ขอบคุณครับ
ับ
ค่ะ
กเลย
คุณพิมพ์
ขอบคุณค่ะ
จ้าน้อง
ครับ
ขอบคุณค่ะสนุกมาก
พริม
อ่ะเวลาหมดแล้ววันนี้สนุกมากๆกับน้องพรีมนะเพราะใหม่จันทร์ถึงพุธในเวลา
เลย
10:30 นกับรายการ Masterkey ยินดีต้อนรับวันนี้สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาสคียินดีต้อนรับน้องอิดและน้องมิว เป็นคนประกวดคนหนึ่งที่เวลาไปร้องที่ไหน ถ้าเห็นอิดหนีดีกว่าไม่แข่งแล้ว กลับเลย
ใช่ครับผม
กวาดมาเยอะไหม
ประมาณ 10 ถ้วยครับประมาณ 10 ถ้วย
ขยะกวาดมาเยอะไหม